สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้ เสือมานำเสนอมีดที่สร้างจากเหล็กแบริ่งเจแปนนะครับ สร้างเป็นมีดซอยนะครับผมเป็นมีดแห่งความสุขนะครับ ในช่วงเทศกาลออกพรรษานี้นะครับผม มีไว้นะครับใช้ถึงพรรษาหน้าก็ยังเหลืออยู่นะครับผม มาเชิญการใช้งานก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่งครับ ใช้งานง่ายครับผม ซอยเนื้อย่างนะครับไส้ย่างนะครับผม คมจัดตัดกระดาษนะครับผม อย่าเชื่อที่ผมพูดนะครับผมมาเชิญชมความคมจัดตัดกระดาษกันก่อนครับ คมสุดๆครับ มีดซอยเนื้อย่างไส้ย่างขนาดเล็กนะครับผมวันนี้มีทั้งหมดห้าเล่มนะครับ เป็นมีดที่สร้างจากเหล็กตลับลูกปืนของเจแปนนะครับสร้างเป็นมีดเล็กนะครับผม เล่มที่หนึ่ง เจ็ดจุดห้า นะครับเล่มที่สอง เจ็ดจุดหก เล่มที่สาม เจ็ดจุดหก เล่มที่สี่ แปดจุดสี่ เล่มที่ห้า เจ็ดจุดสอง นะครับผม ก็ เล่มที่หนึ่งก็กว้างก็ หนึ่งจุดสี่ สอง หนึ่งจุดสี่ สาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ สี่ หนึ่งจุดสาม ห้า หนึ่งจุดสาม นะครับสันประมาณสี่มิลนะครับผม ออกแบบมาสำหรับการซอยเนื้อย่างนะครับใส่ย่างร้อนๆนะครับผมลาบได้นะครับลาบขนาดเล็กได้นะครับฟันได้นะครับผมฟันไม้จุดไฟได้นะครับผม ราคาเล่มละ เจ็ดร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผิวขาวสะอาดนะครับ หลังใช้งานนะครับให้เช็ดด้วยน้ำมันพืชโอลีนนะครับสนิมจะไม่เกิดนะครับผม ล้างสะอาดก่อนแล้วก็เช็ดด้วยน้ำมันพืชโอลีนนะครับผมครับ
สนใจโทรหรือแอดไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับผม หมดแล้วหมดเลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับแจ๊ะ